ญี่ปุ่นตอนปีใหม่
ไปเอง
ไม่ไปเองครับพาลูกน้องไปเหมือนเดิมครับพี่
เดิม
ผมใจป๋า
เปลี่ยนอีกกรุ๊ปหนึ่งเปลี่ยนทัวร์หนึ่ง
เปลี่ยนทัวร์ครับผมซื้อทัวร์เพิ่มอีก4
เปลี่ยนทัวร์
ล้าน
เออ
แล้วก็พาลูกน้องชุดเดิมไป พอกลับมาจากเที่ยว ผมติดต่อไปผมไม่สามารถไลน์ไปแล้วเขาไม่ตอบ โทรไปเขาไม่รับ
ครับ
แล้วเขาก็ให้คนที่อ้างว่าเป็นหุ้นส่วนโทรมาเคลียร์กับผม
อืม
นู่นนี่นั่น จนสุดท้ายมีทนายโทรมาเคลียร์15 นี้ คืนเงินไม่ได้ เนื่องจากบัญชีโดนผู้เสียหายไปอายัดไว้
ยัดไว้
อะไรประมาณนี้พี่ ขอเลื่อนเป็นกุมภาผมก็เลยด่าเข้าไป ประมาณนี้ครับ
เราก็เลยไปพลาด
ใช่ครับ มันก็รู้สึกว่าถูกหลอกแล้วพี่ถูกไหม
อืม
เราก็เลยมาเช็คกับพี่ๆทุกๆคนนะครับ
ครับ
คนนี้เลยกำหนดแล้ว คนนั้นเลยกำหนดแล้วไม่ได้เงิน อย่างนี้แปลว่าเราถูกหลอก
ไปเจอผู้เสียหายคนอื่นยังไง
เจอในกลุ่มผมเป็นต้นเรื่องที่โพสต์พี่มันนี่เป็นต้นเรื่องที่โพสต์ใน
ใช่ครับ
Facebook
อ๋อ
แล้วผมไป search เจอของพี่มันนี่
โพสต์ในกลุ่มตะลอนเที่ยวญี่ปุ่นครับ
กระทู้หนึ่ง
เสียหายไปเท่าไหร่ของคุณ
ของผมประมาณ 30,300
30,000 ไปกี่คนคนเดียว
คนเดียวครับ
ที่ไหนอะ30,000
โอซาก้าครับ
โอซาก้า
เดินทางประมาณวันที่ 12 ถึง 16 มกรานี้
2-16 มกรานี้โอนตังไปตั้งแต่เมื่อไหร่
ตอนนี้เลย โอนตังตั้งแต่เมษาปีที่แล้วครับ
เมษาปีที่แล้ว
ใช่ครับ
เสร็จแล้วก็
แล้วก็พอถึงกำหนดการก่อนเดินทาง 3 วันเขาจะโทรมาแจ้งบอกว่า ญี่ปุ่นเกิดแผ่นดินไหวแล้วก็ After Shock
แล้วเขาไปคนเดียวไงพี่
ไปคนเดียวครับ
ผมไป35
เขาให้เหตุผลว่าแผ่นดินไหวแล้วก็
ไป 65,000
After Shock
65,000 คูณ35 เข้าไป
ไม่สามารถเดินทางได้ แต่ก็มันก็ผ่านใช่ครับ
สามารถเดินทางมาได้
แผ่นดินไหวก็ผ่านไปอาทิตย์กว่าแล้ว เขาก็ยังแจ้งอยู่ แต่ว่าเหตุผลแต่ละคนไม่เหมือนกันเขาให้
ว่ามีแผ่นดินไหวอยู่
ใช่ครับ
เราก็เลยโพสเฟซบุ๊ก
โพสต์
ไปว่า
หาผู้เสียหายในกลุ่ม ใช่ครับ
ถึง
แล้วผมเลยไป
การกระทำของบริษัทนี้
ใช่ครับ แล้วก็เจอผู้เสียหาย
เสร็จแล้วก็
ผมไปเห็นของเขา
สุรศักดิ์ไปเห็น
ผมก็เลยทักไปคุยกับเขา
อ้าวบริษัทเดียวกันนี่หว่า
ใช่ใช่พี่
มาอ้อบริษัทเดียวกัน
แล้วทีนี้ผมก็โพสต์เลย ผมเอายอดผมมันเยอะใช่ไหม
ใช่
มันดึงดูดให้คนสนใจอ่ะ คนนู้นโผล่ขึ้นมา คนนี้โผล่ขึ้นมาทีนี้เยอะเลยพี่
เราโพสเฟซบุ๊กเราใช่ไหม
ใช่ครับทั้งในกลุ่มด้วยทั้ง
ก็มีผู้เสียหายรายอื่นเข้ามา
Facebook เราด้วย แล้วตอนนี้ผู้เสียหายเท่าไหร่นะครับ
120 คน
รวบรวมได้ 120 คน
120 คนพี่ ประมาณ120 คน
ยอดค่าความเสียหาย20 คน
ประมาณ 7 ล้านกว่าบาท
7 ล้านกว่าบาท